มา
วงเราเป็นวงร็อกอย่าลืม
หรือเธอคิดว่าคนอย่างฉันต้านทานอะไรก็ได้ จะบอกอะไรไม่เคยเกรงใจไม่เคยจะแคร์ฉันเลย แนะนำฉันรู้จากใครคนหนึ่งช่างทำได้ยังเฉยเมย เจ็บจนจะตายก็ตายซะเลยยังดีกว่าจำต้องยอมรับฉันทำไม่ได้ ให้ยอมรับรู้จับมือกับคนของเธอทำไม่ได้หัวใจของเธออยู่ไหน จะเปลี่ยนดวงใจฉันทำได้อย่างเลือดเย็น น้ำตาฉันไม่มีจะไหลให้ใครอีกแล้วสูญสิ้น ไม่อยากจะมองไม่อยากได้ยินไม่กินไม่นอนไม่ฟัง หรือเธอเห็นว่าเป็นแบบนี้โชคดีจับได้สองอย่าง ก็บอกกันไป ว่าไม่มีทางไม่มีใครยอมรับได้ ฉันทำไม่ได้ ให้ยอมรับรู้จับมือกับคนของเธอทำไม่ได้ หัวใจของเธออยู่ไหน จะเปลี่ยนดวงใจ ฉันทำได้อย่างเลือดเย็น
ทำไม่ได้ ให้ยอมรับรู้จับมือกับคนของเธอทำไม่ได้ หัวใจของเธออยู่ไหน จะเปลี่ยนดวงใจ จะทำได้อย่างเลือดเย็นทำไม่ได้
น้ำตาฉันไม่มีจะไหลให้ใคร อีกแล้วสูญสิ้น ไม่อยากจะเจอไม่อยากได้ยิน ไม่กินไม่นอนไม่ฟัง หรือเธอเห็นว่าเป็นแบบนี้โชคดีจับได้สองอย่าง จะบอกกันไป ว่าไม่มีทางไม่มีใครยอมรับได้ ฉันทำไม่ได้ ให้ยอมรับรู้จับมือกับคนของเธอ ทำไม่ได้ หัวใจของเธออยู่ไหน จะเปลี่ยนดวงใจ ฉันทำได้อย่างเลือดเย็น
ทำไม่ได้ ให้ยอมรับรู้จับมือกับคนของเธอทำไม่ได้ หัวใจของเธออยู่ไหน จะเปลี่ยนดวงใจ ฉันทำได้อย่างเลือดเย็นทำไม่ได้ ให้ยอมรับรู้จับมือกับคนของเธอทำไม่ได้ หัวใจของเธออยู่ไหน จะเปลี่ยนดวงใจ ฉันทำได้อย่างเลือดเย็น ทำไม่ได้ นี่แหละคือผลของการเลิกสูบบุหรี่
ทำไมครับ
เสียงจะใสและสูงขึ้นนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ดิต้องหักมุม
ฮะ
นี่แหละผลของการเลิกสูบบุหรี่
ยังไงฮะ
ทำไมครับ น้ำหนักขึ้น <laughs> เสียงสูงขึ้นเนี่ยผมบอกว่าอายุยิ่งมากเสียงพี่ปิงยิ่งสูง
เออ
ฮะ
เลิก นะฮะ เราก็เลิกเลิกอวัยวะทั้งหมด
เยี่ยมมากเลย เอาไว้
<laughs> อวัยวายมุกอบายมุกทั้งหมดเลย
อบายมุข อ่าเอาไม่อวัยวกอะไร
นะฮะ โอเคผ่านไปทำไม่ได้แต่ว่าเราทำได้
จ้า นี่ ครับ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
โอ้นี่เมื่อกี้ประสานให้เลยอีกหน่อยให้พี่ปิงร้องดี
โอ้ เหนื่อยนะ ถึงขนาดเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเจ็บปอดแน่นอน
ใช่ <laughs>